สวัสดีค่ะ หมอกุ้งค่ะ แพทย์หญิงกรวิกาพัฒนาปานค่ะ เค บี เค Clinic ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดี พี ยู นะคะ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ มาในงาน Master Class ของ w o n t e c h นะคะ ซึ่งใน session วันนี้เนี่ย มาในฐานะ speaker นะคะ ช่วยแชร์เทคนิค Experience ของการทำ Fast Moving เทคนิคนะคะ ถือว่าเป็นการอัปเดตเทคนิคใหม่เนาะ แล้วก็จะยิงยังไงให้สวยนะคะ จะต้องใช้ speed เท่าไหร่ ยิงด้วยเทคนิคแบบไหน แล้วก็ Thermal Profile แบบไหนนะคะ วันนี้เราจะได้ฟัง session ยาวๆกันพร้อมกับ Hands on ที่นี่ค่ะ และเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ ทุกวันนี้เครื่อง Monopolar อาร์ เอฟ มีเยอะมาก ๆ นะคะ แล้วก็น่าจะ hot market มาก ๆ ในตอนนี้เนาะ จะเห็นค่าย competitor มากมายออกมาทำกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นก็คือเทรนด์ของ อี วี ดี เนี่ยมันมาที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วแน่นอนค่ะ สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เทรนด์ของ Energy Based Device ก็ยังคงมาแรงอยู่นะคะ การที่ non invasive แต่ทำให้หน้าคนไข้ดูเด็กลงนะคะทำให้ skin quality skin texture ดูดีขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นทุกวันนี้กุ้งว่าสิ่งสำคัญนอกจากการที่เลือกเครื่องที่ดีแล้วเนี่ยคือการที่ต้องเข้าใจหลักการและเทคนิค เข้าใจกลไกของเครื่องและ specification ของเครื่องที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็เป็น session ดีๆที่มาบรรยายให้กับคุณหมอหลาย ๆ ท่าน ได้เห็นเทคโนโลยี แล้วก็ได้เข้าใจเทคนิคในการนำไปใช้อย่างถูกต้องค่ะ จบแล้วนะคะกับบรรยากาศเต็มๆครึ่งวันเช้านะคะ จริงๆส่วนตัวคือชอบมากๆทุกครั้งเวลาที่ได้มา Academic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจัดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนแพทย์หรืออะไรเนาะเพราะกุ้งว่าการพัฒนา skill อ่ะเป็นสิ่งสำคัญเนาะทุกวันนี้เรารู้ว่า aesthetic อ่ะเป็นอะไรที่หลายๆ คนเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เราเห็นมันเป็นตลาดที่red ocean มากๆ แต่เราเป็นผู้บริโภคเราจะเลือกยังไงให้เราทำแล้วมันมีความปลอดภัย เราทำแล้วเราไม่ต้องกลัวผลข้างเคียงหรือเรามั่นใจในตัวคุณหมออ่ะสิ่งสำคัญของกุ้งว่าการจัด Academy แบบเนี้ยมันช่วยลดภาวะแทรกซ้อน มันช่วยทำให้ยกระดับของ aesthetic ให้ดีขึ้น ซึ่งทุกครั้งที่ได้มีโอกาสเป็น speaker เป็นเทรนเนอร์หรือแม้กับตัวเองเป็นผู้ฟังเองอ่ะก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีวันนี้ ซึ่งวันนี้ดีมากเลยค่ะตั้งแต่ session เช้าตั้งแต่ basic knowledge ตั้งแต่เทคนิค stamping เทคนิค fast moving ไปจนถึงการ apply ในช่วงบ่ายนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครที่อยากรู้เทคโนโลยีต่างๆ อยากรู้ว่าต้องทำยังไงเหมาะกับใครดียังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาถามหรือว่า inbox มาถามได้นะคะ กุ้งและทีมแพทย์ทุกคนจะคอยให้คำตอบค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ยกมาตรฐานจริงใจล้ำสมัยค่ะ